สวัสดีค่ะเด็กๆ ยินดีต้อนรับสู่การเรียนการสอนในระบบออนไลน์ วิชาภาษาไทยชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งนะคะ กับคุณครูพลอยสุนิดาคำมงคุณเหมือนเดิมค่ะ ค่ะ แล้ววันนี้นะคะ คุณครูก็จะพานักเรียนนะคะ มาฝึกอ่านประโยคที่มีคำสระออกันนะ อ่า ประโยคแรกนะคะ อ่านว่าอะไรเอ่ย อ่า ดูตามเมาส์คุณครูนะคะ แล้วพูดตามคุณครูนะลูกนะ ฉันชอบกินมะละกอ อีกรอบหนึ่งนะคะ ฉันชอบกินมะละกอ ประโยคต่อไปค่ะ น้องเอียงลำคอ น้องเอียงลำคอ ฉันมีหมอนสองใบ ฉันมีหมอนสองใบ แรดมีนอ แรดมีนอ อ่า ประโยคนี้นะคะ พ่อล้อมคอกวัว พ่อล้อมคอกวัว ดอกไม้ลอยอยู่ในโถแก้ว ดอกไม้ลอยอยู่ในโถแก้ว ช้อนส้อมอยู่ข้างหม้อ ช้อนส้อมอยู่ข้างหม้อ พี่กินขนมทองหยอด พี่กินขนมทองหยอด แม่กอดคอฉัน แม่กอดคอฉัน ฉันกินยำหอยดอง ฉันกินยำหอยดอง ประโยคต่อไปนะคะ น้องพักผ่อน น้องพักผ่อน พ่อรอช้อนส้อม พ่อรอช้อนส้อม แม่ห่อของ แม่ห่อของ อ่าเป็นไงบ้างคะ เมื่อกี้นะคะ ถ้าเด็กๆคนไหนอ่านไม่ทันนะ ให้สามารถกดย้อนนะคะ ย้อนไปดู อ่า ไปดูคลิปนะคะ ที่อยู่ก่อนหน้านี้ได้นะคะ หรือเราจะย้อนกลับไปอ่านหลายๆรอบเพื่อให้เราจำได้นะคะอ่าต่อไปวันนี้นะคะจะเป็นการบ้านให้เด็กๆเตรียมการบ้านวิชาภาษาไทยเล่มสีเขียวเหมือนเดิมนะคะ อ่าวันนี้นะคะเราจะเรียนเป็นเรื่องสุดท้ายนะคะของสระอ เพราะว่าพรุ่งนี้คุณครูจะพาเรียนในหน่วยการเรียนรู้ที่ ที่เก้านะคะ อ่าเปิดเสร็จหรือยังคะอ่าเรามาดูการบ้านเลยนะคะ การบ้านนะคะหน้าแรกจะเป็นหน้าห้าสิบนะคะที่เราจะทำต่อจาก สัปดาห์ก่อนนะคะ เปิดหรือยังคะ อ่าหน้าห้าสิบนะ หน้าห้าสิบนี้เราจะทำข้อหกกับข้อเจ็ดนะคะ ข้อหกเขาสั่งเด็กๆว่ายังไงเอ่ย เขาสั่งเด็กๆว่าให้นักเรียน เขียนคำตอบของปริศนาคำทายนะคะถ้าใครสังเกตเห็นนะคะ คำทายก็จะเป็นรูปภาพแล้วนะแต่ถ้าใครยังไม่สังเกตเดี๋ยวเราเรียนรู้ไปพร้อมๆกันนะคะอ่านตามคุณครูนะ นี่เราก็จะตอบตัวฉันคือใคร รู้ไหมหนูหนู บอกทางให้รู้ ว่าอยู่แห่งใด อ่าฉันคืออะไรคะ ฉันคืออะไรคะที่สามารถบอกทางได้ อ่ามันก็คือ ลูกศรนั่นเองนะคะลูกศรเห็นไหมคะลูกศรสีแดงนะคะใช้บอกทางนะคะอ่ะลูกศรเขียนอย่างไร ลออูกอลูกสออรอสอนแต่เป็นสระอลดรูปนะคะดังนั้นจึงไม่เขียนสระอนะคะจึงเขียนแค่สอรอสอนเลยนะคะ อ่าเขียนแบบนี้นะคะคำว่าลูกศร ต่อไป ข้อต่อไป ฉันคือใครเอ่ยทุกคนเคยเห็น อยู่กลางดอกเด่น เป็นที่แพร่พันธุ์ เอ๊ะมันคืออะไรนะ อยู่กลางดอกเลยนะคะอยู่กลางดอกเอาไว้ให้แมลงเกาะนะคะเอามาแมลงเกาะดูดน้ำหวานแล้วก็แมลงก็จะช่วยผสมพันธุ์ด้วยนะคะผสมพันธุ์ คือ เกสรนะคะเกสรนะคะเกสรดอกไม้เขียนยังไงเอ่ยกอเอเกสออรอสอนแต่เป็นสระอลดรูปจึงไม่ปรากฏสระอนะคะดังนั้นจึงเขียนแบบนี้ค่ะ กอเอเกสรอสอนนะคะเกสรดอกไม้นะคะอ่า เมื่อเสร็จจาก สองข้อนี้แล้วเราก็ไปดูข้อเจ็ด ข้อเจ็ดนี้ง่ายมากคุณครูพลอยไม่ต้องอธิบายอะไรเลย แค่พาเด็กๆอ่านเนาะอ่า เขาบอกให้นักเรียนคัดคำตามเส้นประ คำแรกนะคะ ปรองอปรอง ดองอดอง อ่านว่าอะไรคะ ปรองดองนะคะ เด็กๆก็เขียนตามเส้นประคำว่าปรองดอง ต่อไปมาดูสีเหลือง สีเหลืองนะคะ ขอองอของ ชอบชอบ อ่านว่าของชอบ เด็กๆก็เขียนตามเส้นประตรงนี้นะคะ จากนั้นไปดูคำที่อยู่ในกรอบสีม่วงอ่า ทอดอทอด กรอบกรอบ อ่านว่าทอดกรอบนะคะเด็กๆก็เขียนตามเส้นปะตรงนี้ และคำสุดท้ายก็คือคำที่อยู่ในช่องสีชมพูนะคะ เด็กๆอ่านตามเลย รอบรอบ คอบคอบ อ่านว่า รอบคอบ เด็กๆก็เขียนนะคะ เขียนตามเส้นประ ง่ายมากเลยใช่ไหมคะ สองข้อนี้นะคะ ข้อหกกับข้อเจ็ด จากนั้นก็จะไปที่ข้อแปดนะคะข้อแปด
จากนั้นก็จะไปที่ข้อแปดนะคะ
อ่า ข้อแปดเขาบอกให้นักเรียนเขียนสรุป เรื่องสระอนะ จำได้ไหมว่าสระอเป็นสระเสียงอะไรคะ อ่า สระอเป็นสระเสียงยาว เด็กๆก็เขียนยออาวอยาวลงไปนะคะ จากนั้นเขียนสระอเขียนไว้ จุดๆๆพยัญชนะต้นเขียนไว้ข้างอะไรคะ ข้างหลังใช่ไหมคะ อ่า เมื่อมี เมื่อมีอะไรนะ เป็นตัวสะกด สระอจะลดรูปไป ครูพลอยเคยสอนแล้ว เมื่อมีตัว รอเรือนั่นเองนะคะ ดังนั้นคำตอบของข้อแปดจะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ สระอเป็นสระเสียงยาวนะคะ เขียนไว้ข้างหลังพยัญชนะต้น เมื่อมีรอเรือเป็นตัวสะกด สระอก็จะลดรูปไปนะคะ อ่า การบ้านสำหรับวันนี้ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ มีสามข้อแต่ว่าเป็นสามข้อที่ง่ายมากเลยนะคะ อ่า เมื่อเด็กๆทำการบ้านของวิชาภาษาไทยเสร็จแล้วนะคะ คุณครูขอฝากเด็กๆเรื่องการทบทวนบทเรียนนะคะ อ่า เนื่องจากเราไม่ค่อยได้เจอกันนะคะ อ่า การเรียนในรูปแบบออนไลน์อาจจะไม่ได้ประสิทธิภาพมากเท่าที่ควรนะคะ ดังนั้น เด็กๆเองนะคะ ก็จะต้องขยันให้มากขึ้นนะคะ ขยันฝึกซ้อมอ่านทบทวน ไม่เข้าใจตรงไหนสามารถถามผู้ปกครอง ถามพี่ๆที่เก่งกว่าเราหรือ สอบถามคุณครูได้นะคะอ่าแล้วเราก็จะเก่งขึ้นในสถานการณ์ที่มันแย่เราก็อย่าไปแย่ตามนะลูกนะอ่าเราก็ต้องหมั่นทบทวนด้วยนะคะและที่สำคัญเมื่อทบทวนเสร็จแล้วอย่าเล่นแต่เกมนะคะให้เด็กๆช่วยเหลือคุณพ่อคุณแม่ในเรื่องที่เราทำได้บ้างเช่น กรอกน้ำเข้าตู้เย็นนะคะล้างถ้วยล้างชามนะคะ อ่าคุณครูพลอยเชื่อว่าเด็กเจ็ดขวบน่าจะพอทำได้แล้วเนาะอ่าและสุดท้ายนี้ก็ขอให้เด็กๆทุกคนนะคะแล้วก็ผู้ปกครองด้วยดูแลสุขภาพของตัวเองให้ดีนะปลอดภัยจากโควิดทุกคนค่ะสำหรับวันนี้นะคะสวัสดีค่ะ